เรื่องของการคมนาคมเชื่อมต่อไปทั่วประเทศเนี่ยเสือเป็นเรื่องสำคัญคนะครับเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วผมก็เดินทางไปประชุม Belt and Road Initiative ที่ประเทศจีนใน,นเมืองปังกกิ่งมาซึ่งเป็นเรื่องของการเชื่อมโยงโลจิสติกทั้งภูมิภาคนะครับซึ่งดำรริมาโดยท่านประธานที่วิทยีศีจินผิงกับ1ิปีละนะครับวันนี้เราก็ไปประชุมครั้งที่สามแล้วก็ทุกประเทศที่อยู่ในแผนง,งานเนี่ยได้ยืนยันจำเจต,ตโนว,ว่าเราจะเดินต่อตรงนี้ถ้าติดขัดตรงไหนก็มาพูดคุยกัน นะครับผมเรียนงนี้ครับว่าเรื่องรถไฟความเร็วสูงเนี่ยเป็นเรื่องสําคัญนะครับอย่างเช่นที่เรามีการก่อสร้างจากกรุงเทพไปถึงโคราชเนี่ยนะมี1ิบสี่สัญญามีสิบีผู้รับเหมานะครับเราก็จะต่อจากโคราชไปถึงขอนแก่นขอนแก่นกไปถึงหนองคายหนองคายข้ามไปลาวแล้วก็ลาวไปถึงประเทศจีนได้เนี่ยเรื่องโลจิสติกส์เป็นเรื่องสําคัญประเทศไทยมีศักยภาพสูงทางด้านเกษตรกรรมนะครับพืชผลต่างๆที่เราส่งไป เมืองจีนได้เนี่ยจะมีประโยชน์มากถ้าเรามีรถไฟความเร็วสูงนะครับ,รบพะเราก็ทราบดีอยู่ว่าพวกผลไม้ต่างๆเนี่ยต้องใช้เวลาในการที่จะเก็บเกี่ยวแล้วก็ส่งออกไปถ้าเกิดเวลานานเกินไปในการขนส่งเนี่ยเรื่องของคุณภาพก็จะถูกด้อยลงไปนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เรายืนยันว่าเราจะดําเนินการต่อนะครับแต่ว่าขั้นแรกเนี่ยระหว่างที่จะมีการทําเรื่องรถไฟความเร็วสูงเนี่ยบางอย่างต้องมีทํหลังคู่ก่อน บางจุดต่างๆต้องมีจุดยุทธศาสตร์สำคัญอย่างเช่นสะพานข้ามจากหนองคายไปลาวเนี่ยก็เป็นเรื่องสําคัญคร,ครับเพราะปัจจุบันนี้เป็นทั้งถนนและก็รถไฟค,คูบคู่กันไปต้องมีการสร้างสร้างอีกสะพานหนึ่งนะครับซึ่งก็ต้องมีการตกลงกันที่ผมไปที่เดินทางไปที่สบปลาวมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็มีการพูดคุยเรื่องนี้มีการสร้างสะพานเชื่อมเชื่อมต่อไปได้ตรงนี้เนี่ยผมอยากจะเน้นย้าว่าเป็นเรื่องที่สาคัญที่สุดเพราะว่าพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่เรารู้กันอยู่ในช่วงสองสามปีที่ผ่านมาคือทุเรียน ทุเรียนเนี่ยเป็นพืชที่ทางผลไม้ที่ทคนจีนชอบชอบมากนะครับ,รบการบริโภคทุเรียนในประเทศจีนเนี่ยเฉลี่ยน,นะครับจุดเจ็ดกิโลกรัมต่อคนอที่ประเทศไทยเนี่ยห้ากิโลกรัมต่อคนอที่มาเลเซียเนี่ยสิบเอ็ดกิโลกรัมต่อคนับไม่ต้องอะไรมากหรอกครับเอาแค่เอาแค่ประชาชนคนจีนสามารถเข้าถึงทุเรียนได้แล้วก็รับประทานเท่ากับประชาชนทังไทยได้คือห้ากิโลกรัมต่อคนเนี่ยครับ จะขึ้นไปประมาณเจ็ดเท่าปัจจุบันที่ส่งออกประมาณสองแสนกว่าล้านเจ็ดเท่าก็เป็นเป็นล้านล้านเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเน้นเรื่องการขนส่งับซึ่งเป็นเรื่องสําคัญที่สุดนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับซึ่งซึ่งเราต้องพยายามแก้ไขให้ได้ับแต่ที่เหนือกว่าป็นนั้นก็คือว่าถ้าเราสร้างความเร็วสูงแล้วรถไฟความเร็วสูงมาแล้วเนี่ยเรื่องของ b o r d ร์ control เนี่ยก็ต้องทําให้ทันสมัยเรื่องของ s i n ิลว window ที่ของที่จะส่งผ่านจากไทยไปลาวเนี่ย การอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการเนี่ยเป็นเรื่องสําคัญครับปัจจุบันนี้ต้องมีการผ่านหลายโต๊ะเหลือเกิน<ม>ทั้งส่วนราชกากรทั้งเกษตรกรทั้งตอมองทั้งอะไรเนี่ยกว่าจะมีการผ่านเรื่องงานเอกสารไปได้เนี่ยใช้เวลานานครับถ้าเกิดใช้เวลานานเกินไปเนี่ยผลไม้ก,กว่าจะเสียได้ใช่ไหมครับผมว่าการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยต้องควบคู่ไปกับการทํางานเพื่อที่จะให้ อีโซดูเปรเซซมันง่ายขึ้นใช่ไหมรัฐบาลนี้ก็ทําจะคีบควบควบูคบ่คกันไปเมื่ออาทิตี่แรกผมไปที่หนองคายมาผมก็ไปสั่งการว่าผมจะลองใช้จังหวัดหนองคายด่านเนี่ยให้เป็นด่านในการทดลองครับ <C> e <an> ที่จะทําให้ Single Window Single Form ที่จะเกิดขึ้นได้ทําให้เอื้อประโยชน์และเวลาให้กับผู้ประกอบการในการที่จะขนถ่ายสินค้าจากเราข้ามไปฝั่งนู้นได้ <C> e <an> ถ้าเกิดว่าการทํางานตรงนี้เนี่ยยังไม่ รวดเร็วเนี่ยต้องมีการผ่านหลายๆโต๊ะนะครับถ้าเกิดเกินเวลาไปแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยรถไฟต้องวิ่งไปถึงฝั่งนู้นเนี่ยบางทีเนี่ยผลไม้ไปถึงตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะไม่รับแล้วก็ต้องมีการเก็บไว้ในห้องแช่แข็งกับห้องเย็นซึ่งก็ไปเกิรเพิ่มภาระให้กับผู้ประกอบการอีกกาไรที่จะได้ก็ลดน้อยลงไปรายได้ที่จะได้ก็ลดน้อยลงไปที่จะไปจ่ายเกษตรกรได้ก็ลดน้อยลงไปคือคือมันเป็นผลกระทบที่มันตกไปใน เชิงลึกหมดเลย<อ>เพราะฉะนั้นนการการแก้ไขปัญหาทางด้านทางด้านลโลจิสติกเนี่ยไม่ใช่การทํางานภาคส่วนเดียวถ้าเกิดแก้ไขไรเรื่องของคาเร็วสูงแล้วแต่ต้องมาติดตรงด่านน้องคายเนี่ยความเร็วสูงก็ไม่ปประโยชน์เพราะคุณเซฟเวลาได้หลาย,ลายชั่วโมงแต่เขามาติดตรงไอ้วินโดในการที่จะต้องโอนถ่ายสินค้าออกไปนะครับมันมีมันมีการทํางานในแง่ในแง่ของเชิงลึกเนี่ยมากมายอย่างไรก็ตามรัฐบาลเราก็ตระหนักดีว่าเรื่องของการขยาย เส้นทางคามนาคมทั้งหลายเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องเร่งด,วด่วนและต้องทําโดยเร็วครับครับ